โอ้ตายแล้วตายอุ้ยโอ้โหเฮ้ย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  พี่ผมจะชวนพี่ไปยิงปืนมีตั้งแต่จุดสองสองจุดสี่ห้าจุดสามแปดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบเจ็ดมีหมดเลย
เฮ้ยปืนเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
เชื่อไม่ได้ห้ามเข้าโครงการอย่างนี้เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
พร้อมแล้วยิงเลยพี่ เออ เออ
มือไม่เป็นไรเลยนะเนี่ย
เก่งๆต้องมุมนี้
เฮ้ย ได้นี่หว่า
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้นิ้วโป้งจะหลุดแล้ว
อ่ะจ้าตึงจึงอ่ะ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 
พี่
พี่อะไรพูดตกใจทัน
เออ
เรียกเบาๆ
ผมเห็นแม่งมีใครมาควงมีดอยู่ในสนามยิงปืนมันไม่ใช่เรื่องแล้ว
ใครวะ นั่นเหรอวะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันกูเป็น เอฟ ซี เขานะพี่คนเนี้ย
เขาชื่ออะไร
ไอไอโรงพยาบาลบ้าทั้งอย่างอะ
เอางี้ เราไปทักกันไปทักเลยทักเลย
โรงพยาบาลบ้า ได้เหรอเอาอีกแล้วเหรอ
เออบ้าบ้าเราบ้าบ้าเราเนี่ยเก้
ไงดูวะ
อันนี้โอ้ยโคตรเทพเลยว่ะโอ้ตายแล้วตายอุ้ยโอ้โหเจ๊เฮ้ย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  พี่ เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
กิ้วดีพี่
พี่สวัสดีครับ
นี่ เอฟซี
พี่สวัสดีครับผม เอฟ ซี พี่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แล้วพี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
แล้วพี่มาโยน
เออ
อะไร
ไอ้คน
แดดจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่อันนี้พี่ไม่ใช่พลังใบไม่ใช่บีมพลังใบนะแดดขนาดนี้พี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ยเอาอันนี้เอาเอาตรงเอาตรงเอาตรงเลยนะ
ครับ
พี่มาโยนมีดทำไมตรงนี้
อ้าวนี่มันสนามซ้อมไงผมก็มาซ้อม
นี่มันสนามยิงปืน
อ้าวผมโยนมีดไม่ได้ไง
ไม่ได้พี่เล่สนามยิงปืนมาทำอะไร
ฮะ มีปืนเนี่ย
เออ
งั้นผมต้องไปยิงปืนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ
พี่ ผมเชิญพี่ไปยิงปืนได้ไหม
พี่มีปืนเหรอ
เอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ
ผมมี เฮ้ยเฮ้ยเอฟพี่เป็น เอฟ ซี เขา
ถามมีปืนเปล่ากูนึกว่าจะเอา
ไม่ใช่เขาจะขอแล้วยิงโอ้นี่ก็ขึ้นตลอดเลย
โอ้ อ๋อมีพี่
โอ้ผมมีเข็มขัดปืนแล้วเก่ง
โอ้โห
แชมป์โลกนะนะ
โอ้โห
เยอะ
ขัดแชมป์โลกนะนี่เลยลูกพี่
ไอ้แก พี่พี่พี่
ได้ได้ได้
ว่างไหมในวันนี้พี่
ว่างไหม
ยินดี
แล้วว่างทำไมไม่อยู่เฉยๆบ้าน
ไอ้เหี้ยเอาแล้วกู
อ้าวนี่มาซ้อมไงว่างถึงมาซ้อมไง
อ๋อเอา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 
พี่ผมจะชวนพี่ไปยิงปืน
อ่า
ได้
นี่มีตั้งแต่จุดสองสองจุดสี่ห้าจุดสามแปดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบเจ็ดมีหมดเลย
เฮ้ยปืนเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่เชื่อไม่ได้
เอา เอาปะล่ะ
เอาล่ะ
เอาดิ
เอาเอามาดิเฮ้ย
ก็มาดิ
เฮ้ย
ไม่ใช่
กูมีมีดนะเนี่ย เก็บมีดกูเลย
ไปไปไปพี่อะไรวะเนี่ยชวนเอาอย่างเดียวเลยวู้นี่นี่
โอเคโอเค
เป็นไงพี่
เฮ้ย
เฮ้ยครับ
แบงค์แบงค์ถึงถึงก็วางมีดเลยวะ
เป็นไง
เจอปืนพวกเราเข้าไป
เป็นไงพี่
เจอปืนพวกเราเข้าไปถึงก็วางมีดเลยวะ
โอ้
เป็นไง
มันเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เอางี้พี่ผมให้พี่สงสัยก่อนพี่สงสัยก็บอกไหนพี่จิ้มมา
เอาเริ่มเลยนะ
ครับผม
ผมสงสัยไอ้ปืนแข่งนี่
พี่รู้ได้ไงเป็นปืนแข่งเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยเหรอ
ก็มันมันเท่กว่ากระบอกอื่น
เช็ดเคตาถึง
ใช่ไหมมันมันดูแบบ มันดูมี port มีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ตัวนี้นะครับ มันชื่อทานโฟลเป็นเวอร์ชันสองครับสต็อกทูครับเป็นปืนขนาดเก้า มอมอ ที่นักกีฬา ไอ พี เอส ซี ใช้แข่งกันเบา
มัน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 ยังไงมันแต่งแล้วมันดีกว่าคนอื่นยังไง
อ่ะพี่
มันดีที่สุดในโลกยังไง
คือมันไม่ได้ดีที่สุดในโลกหรอกแต่มันดีที่สุดสำหรับนักกีฬาสำหรับนักกีฬาในประเทศไทยตอนนี้ที่เขาใช้แข่งกัน
อ๋อ อ๋อเป็นปืนยังไง
มันลงได้สองสาม division เลยพี่
มันยิงได้เร็วกว่า
ใช่
และนุ่มกว่า
ตัวนี้มีร้านปืนไพศิษฐ์ที่นำเข้ามา
อ๋อครับ
อ๋อ
เท่าที่ผมรู้ร้าน
ผม
อันนี้ซื้อที่ไหนมา
ปืนไพศิษฐ์ร้านเดียว
ไอเนี่ยไอเนี่ยรู้แล้ว
ครับพี่
คราวนี้ผมอยากรู้ในในในซีรีส์ที่มันแบบ มันต่ำลงไปเรื่อยๆอ่ะมันจะแบบมันจะ
อ๋อ อ่ะ เอางี้ เดี๋ยวผมจะไล่มา นี่ ไอกระบอกเล็กตัวนี้
อืมไอ้แสบนั่นนะ
มัน ไอเนี่ยขนาด เจ็ดจุดหกห้า
โอ้
หรือจุดสามสอง auto
อืม
ตัวนี้มันชื่อลาม่าหรือลามามันเป็นปืนสเปน มีหลังสะพานคล้ายๆลูกซอง
ยิบ
ยิงง่าย
อ๋ออันนี้ทำไมถึงเรียกหลังสะพานไอ้นี่คือหลังสะพานเหรอ
ใช่อันนี้เขาเรียกหลังสะพานมันพี่นั่นแหละอันนี้เป็นปืนพกซ่อนพี่เป็นพกซ่อนเลย
เอว
อ๋ออันนี้ไว้ซ่อนขนาดมันเล็กเพื่อไว้ซ่อนได้
เอาซ่อนเมีย
อ๋อ
เดี๋ยวมันเห็น
อ๋อดีน่าซื้ออันนี้น่าซื้อ
ครับใช่
อ่ะอันนี้ก็อ้วนขึ้นมาหน่อยโตขึ้นมาหน่อย
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกันเป็นขนาดเก้าอันนี้ยี่ห้อก๊อกอันนี้ชื่อก๊อกสิบเก้าก๊อกสิบเก้าของออสเตรเลีย นะฮะขนาดกระสุนเก้าคูณสิบเก้า
อ๋อคำว่าก๊อกคำว่าก๊อกนี่คือผลิตที่ออสเตรเลีย
อ่ามันมีทั้งออสเตรเลียและ
เนี่ย
ยู เอส เอ
จะเล่นอะไร
ไม่ไม่อยากรู้เฉย
อ่ะ
กูดักไว้ก่อนแล้วกูกลัวมันแทงกู
อืม
เอออะไรพี่มาสงสัย
คราวนี้อ่ามาไปอีกบอกหนึ่งที่มันใหญ่ขึ้น
อ่ะอันนี้ก็เป็นจุดสี่ห้าครับตัวนี้มันชื่อ เอส ที ไอ Lawman ขนาดห้านิ้วอ่าลำกล้องห้านิ้วขนาดจุดสี่ห้าเป็นปืน full size เอาไว้แข่งโดยเฉพาะตัวนี้
อืม อ๋อเหมือนกันเหมือนกันอันนี้
ใช่ก็คือมันเป็นปืนเกรดแข่งขันที่เขาแบบที่เขาเอาไว้แข่งกันอ่ะเป็น division classic division
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
คราวนี้ที่ผมอยากลองยิงเนี่ยถามมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
ครับพี่ อืม
ผมอยากยิงกระบอกนี้
ตัวนี้เป็นของรุ่นพี่ผมเอามาให้รีวิวมันชื่อเจ้าคิสจุดสี่ห้าครับเป็นปืนที่เหมือนในเกมอ่ะในเกมที่เขาถือแบบสองสองมือกันเงี้ยพี่
Counter Strike
ใช่
โอ้ตอนนั้นฮิตมากนะอันนี้
ใช่ อันนี้เป็นช่องหมีน้อยร้อยปืนนะ
อ๋อ
อ๋อ
ฮะอนุเคราะห์เป็นพี่ชายผมอนุเคราะห์ให้มารีวิว
สุดยอดสุดยอดหายากมากหายากตัวนี้หายากเลย
ใช่อันนี้ เหมาะกับพี่เล่แสนเจ็ด
เนี่ยเหรอเอามาสองกระบอก
อ๋อ
ข้าวหลามข้าวหลามหรือปืนพี่
ปืนเนี่ย
ปืนนะจัดไปครับร้านปืนต้องเข้าสปอนเซอร์ร้านไอช่องผมมาแหละ
เสียงดังด้วย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
เสียงดังด้วย
แคนเซิลสองกระบอกทิ้งไปเลย
ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเราพูดถึงปืนกันมานานแล้วผมอยากให้พี่ยิงกระบอกนี้
ไหน ใครยิง
นี่
เอาดิเอามาล่ะ
ได้ป่ะ
เอาลองดู
แข่งกันมาล่ะเอาแข่งกันมาล่ะ
แข่งใช้คำว่าแข่งเลยเหรอ
เออใช้คำว่าแข่งกัน
เราท้าคนไม่มีประสบการณ์แข่งอย่างนี้เหรอ
ผม เนี่ยแหละไปแข่งกับคนอื่นก็ชนะผมไง
อ๋อเพราะดอกอย่างนี้นะ
ผม
ผมมีรางวัลให้เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ยมาแล้ว
ถนัด เฮ้ยโอ้พี่ป๊อปมาเว้ยพี่ป๊อปมาเว้ย
มาเว้ยถ้าพี่ยิงชนะ
อ่า อ่า
ผมมีรางวัล
อ่ะ
ให้เลย
เฮ้ย
มาเว้ยมาเว้ย
เฮ้ย
ไอ้ป๊อปมาอะไรวะ
อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
ไปไป ป๊อปอายเดอะเทวแมนปูนปูน
กลิ่นมันเหมือนเหมือน
นี่เลยเอ้ยได้อะรางวัลถ้าชนะได้อันนี้แต่ถ้าแพ้
เออ
โอ้
ไม่ใช่
ฮะ
แล้วได้อันนี้แล้วเอาไปอะไรไปทำอะไรยังไง
นี่
มันมีตัว
ต่ออ่ะ
ปลดปลดล็อกแล้ว
อ๋อเขามีตัวยาด้วยให้ด้วยนะ
ไม่ใช่แล้วก็มีตัวยาไหมตัวยาตัวยาเป็นไงพี่ตัวยา
นี่ไงเดี๋ยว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 
ตัวยาเป็นไงพี่
นี่
โอ้
เฮ้ยเอาต้อง
อย่างนี้เลย
เฮ้ย
ได้ไอ้สัตว์
อันนี้ถูกกฎหมายแล้ว ถูกกฎหมายแล้ว
อ๋อ
ถูกกฎหมายแล้วครับ
เฮ้ยมันตัวยา
ใช่
เพื่อสิ่งนี้นะ
เออ
เขาดูดอย่างนี้เหรอพี่
ใช่ถูกแล้ว
ไม่เขาใส่อย่างเงี้ยเขาจะดูดเล่นเลยไม่ต้องไม่ต้องไฟจุดดูดอย่างนี้เลย
ใช่ เออ ใช่เอออย่างนี้เลย
ได้เนี่ยดูดได้ทั้งวันไม่หมดด้วย
<laughs> ไม่เปลือง
ไม่หมด
ไม่เปลือง
มันมันไม่มีควันนะดิ
นั่นแหละ
อยากได้ควัน
อ๋อติดควันติดควันเหรอ
<laughs> ไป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 ดูเขายิงกันดีกว่าไปดูเขายิงกันดีกว่านี่เลยที่พี่คิวบอกว่าเป็นปืนที่อยากยิง
โอ้มันโคตรเท่
อ่าตัวนี้มันชื่อคิสเจ้าคิสครับ
ผมต้องจับยังไง
คิสอา
ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ครับแบงค์
นี่ จุดสี่ห้าครับพี่จุดสี่ห้า เอ ซี พี อันนี้ปืนเคลียร์นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
นี่เล็กกว่าของผมอีกนะของผมห้าสิบสอง
โอ้
สี่สิบเก้าไม่ใช่เหรอว้ายตายแล้วนี่การจับปืนนะฮะจับอย่างนี้พี่ อย่างนี้นี่นิ้วออกนอกโก่งไกลเสมอ
ครับผม
ไม่พร้อมห้ามเอาเข้าไปอย่างนี้นะเข้าไม่ได้เข้าผมเตะเตะโอ้แต่ว่าตีมือแตกเลยนะ
ครับผม ครับ ครับผมห้ามห้ามเข้าไงนะ
โอเค ห้ามเข้าโก่งไกลอย่างนี้เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียโดนเขาแล้วกูโอ้โห
เฮ้ย นี่ไง จ้อง
ทันทันด้วย
ของมาแล้วของมาแล้ว
เออโอ้ย อ่านี่เลย
ผมจับถูกต้อง
ถูกต้อง
ครับ
ศูนย์หน้าศูนย์หลัง นี่เล็งตามนี้เลย เอาไอ้กลมๆเนี่ย
ไม่เห็นดิ
เข้าไปข้างหน้านี้
ไม่เห็นอ่ะ
อืมเอาดีๆ
เออ นี่อย่างนี้ใช่
มันใช้มันใช้ตาไหนเนี่ย
ตาพี่ถนัดซ้ายถนัดขวาล่ะ
ตาตาขวา
ถนัดขวา
ถนัดขวาใช้ตาขวาเล็ง
ไม่ต้องยืดออกไป
ตาขวา
ครับสายตาขวาเล็ง
ท้ายกับสายไอ้ไอ้หัวกับท้ายเท่ากัน
เออ เออ
ได้
กัดศูนย์พอดีศูนย์หน้าศูนย์หลังพอดีปุ๊บยิงเลย
เอา เอาเอาไอ้เหี้ยเนี่ยเข้าไปในรูนี้
ไว้
จริงๆพี่
เอ้ยได้เลยนั้นเก่งเลย
อ่าใช่
อ่า
เฮ้ยตรงเลยเนี่ย
อ่าโอเคงั้นตรงเลย
โอเค พี่เห็นเป้ากระดาษไหม
ครับเห็นครับ
โอเคครับช่างภาพครับมามานี่มาด้านหลังเลยครับผมให้ยิงเลยเป็นปืนสานฝันพี่เขาครับ โอเคพร้อมนะ
พร้อมครับ
นี่พี่ยิงเลยเป้ากระดาษ
จับอย่างที่บอก
ใช่
ตั้งท่าให้ดี
พร้อมอ่าโน้มตัวไปทางนิดเดียวปั๊บเออเท่เหนียวพี่
ไป เฮ้
โอ้โห เฮ้ยแม่นว่ะ เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยหัวหัวล้วนเลย แม่นจริงเป็นไงพี่อีกนัดหนึ่ง
เฮ้ย
อีกนัดหนึ่ง
อะไรวะ
โอเค
โอ้
เป็นไง เป็นไงถือถือถือไม้
โห
นะ
สุดยอด
ปืนเคลียร์ เป็นไงพี่ อ้าวแล้วพี่เล่เขาไปไหนวะพี่เล่
โอ้
หลบหลบนี่โอ้โหเอฟซีอยู่หน้าปืนน่ะเขายิงผมก็หลบดิพี่
อ๋อ เออ
เออ
โอ้สุดยอดครับ
มันนุ่มนะ
ไม่รู้ว่านุ่มเป็นยังไงผมไม่รู้สิ
รู้สึกไงพี่ ไม่รู้เลยคืออย่างนี้จุดสี่ห้าเนี่ย
จริงเหรอ
ครับ
ขนาดมันใหญ่เท่านิ้วนิ้วชี้ผม
มันใหญ่กว่าขนาดเก้าไอ้ที่บอกไป
ก้าวเยอะมากเลยครับซึ่งเวลาที่ยิงปืนทั่วไปเนี่ย
ใช่
ครับ
มันจะถีบได้แรงมากแต่ปืนที่แบบใหญ่ๆโตเงี้ยความนุ่มของมันจะนุ่มมาก recoil มันจะน้อย
recoil เขาเรียกว่า recoil
ใช่ recoil ครับ recoil คือการกระแทกกลับใช่ครับ
recoil คือการถีบ อ๋อ
บอกเลยไอเนี่ยเป็นปืนในฝันของใครหลายๆคนที่จะครอบครอง
ครับผม
เฮ้ย ไออะไรวะเนี่ยโอ้โห
ปืนปืนไปโดนโทษทีโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
นักกีฬาก็ไม่ได้เลยปี๊บเติร์ฟมันจะเอาอย่างเดียวเลย
โดนไม่ได้โอ้โห
ช่วงนี้ผมเรียนมาเย้อะ
โอ
นะ
ผมเรียนเรื่องปืนมาเยอะมาก
พี่เอางี้ไหนๆก็พี่เรียนแล้ว
ครับ
ผมเห็นแววพี่ได้
เออ
ไอ้นี่เด็กแล้วเดี๋ยวผม
เฮ้ยเมื่อกี้เข้าทุกเม็ดเลยนะ
เออแม่งแม่นจริง
เข้ามาเข้ามา
นี่
เข้าทุกเม็ดเลยพี่
ไม่รู้เรื่อง
พี่รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา นี่
เฮ้ยเอางั้นเหรอ
เอาเลย
เมื่อกี้เขาว่าเขาแม่นไง
เออ อันนี้ผมจะให้ทดลองด้วยลูกซาร่าอ่ะให้เลือกเลย
เอาไหนก่อน
ไล่จากเลเวลเลยผมต้องควรยิงอันไหนง่ายกว่า
อ่า อันนู้นก่อน
อันนี้ง่ายกว่ายิง
ได้
อืม
อันนี้ก่อน
อ่ะโอเคไม่เคยยิงปืนลูกซองมาก่อนใช่ไหม
อันนี้เป็นปืนอะไร
ไม่เคยเลย
ปืนอันนี้ปืนอะไรครับแบงค์
อ่ะ ปืนลูกซองครับเบเตอรี่โนวาสปีดตัวใหม่ล่าสุด
เฮ้ย
ถูก
ตอนนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ
นี่ new gen ของผมจะได้ยิงปืน new gen เลยเหรอ
อันนี้อันนี้คือ
สุดๆดีที่สุดในโลก
pump action ที่ โลกแล้ว
ว้า
สำหรับผมนะ
สำหรับผมนะตอนนี้ด้วยนะอันนี้คือ
เออ
gen ใหม่ล่าสุดแล้วใช่ครับ
ครับผม
ผมจะสอนพี่ขึ้นปืนก่อนนะ
ยังไง
อย่างนี้
เอ้ยไม่ใช่
เออไม่ใช่เหรอ
โอ้
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ขึ้นเลยกันเมื่อกี้ขึ้นปืนแบบนั้นนะผิดวิธี
ครับ
นี่ขึ้นปืนถูกวิธีขึ้นอย่างนี้พี่พี่พี่คิวมานี้
ขวาพี่ด้านขวาครับ
ใช่
พี่ด้านขวาไปทางนี้เลย
นิ้ว
อ๋อยืนสุดเลยขวาสุดเลย
นิ้วใช่
ปัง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  เห็นป่ะ
นิ่มปะ
เนี่ยนี่ใส่ลูกอะไรไปดังชิบหายเลยเมื่อกี้
ลูกดัมมี่เอ๊ะ
เสียงแหบๆหน่อยนะ
<laughs> เอามาพี่เอาพี่ลองลองก่อนลองก่อนนี่ไอ้เชี่ยผมว่าพี่เขาเป็นว่ะสไลด์สไลด์ไปหน้าปิดปิดอ่ะสไลด์ก่อนสไลด์ก่อนดิ
ใช่แบ็คเดี๋ยวค่านี้กูว่าไม่ถึงข้างหน้าหรอก
ฮะ <laughs> เออ เออเอาเหนียวพี่เหนียวไกลเหนียวปั้ง เหนียวก่อนดิเหนียวเหนียวเหนียว
เดี๋ยว
สาวเหนียวเสร็จแล้วสาว
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงยิงยิง
ปั้งแล้วอ่ะอ๋อแล้วก็เหนียว
สาว โอเค โอเคเป็นอย่างนี้
เดี๋ยว
เออเออ
เออ
เออแค่นั้นแหละ
โอเค
เป็นแล้วเนี่ยเป็นแล้วพอ
อ๋อ
อืมอย่าไปรู้เยอะ
รู้เยอะเดี๋ยวเก่งเหรอ
<laughs> รู้เยอะเดี๋ยวไม่มีอะไรสอน
โอ้กลัวเก่งกว่า
<laughs> อ่ะ
เอ้ยนี่ใส่ลูกจริงเลยเหรอ
ลูกซองไม่ใช่ลูกจริง
เอ้ยใส่ลูกซองจริงๆเลยเหรอ
โอเค ผมจะให้พี่ยิงนัดแรก เข้าไปทางเพลิงแล้วผมปลด safe แล้ว พี่ยิงเลยเป้ากระดาษใช่
ท่าเดิม
ท่าเดิมนิ้วเออได้ท่านี้ได้ได้ได้เป้ากระดาษ พอแล้วยิงเลยพี่
พร้อม
เออยิง
เตรียมเข้าโกงใกล้
เออ
กด
สาว ดี เฮ้ย สาวปืนเคลียร์ ปืนเคลียร์แล้วหมดแล้วโอ้ใจเย็นอย่าเพลินดิ
โอ้
ไง
สุดยอด
นี่ต่อไปผมให้ลองทวดปืน
ทำไมเป็นทวดปืนล่ะครับ
อายุมันเยอะมากประมาณ หกเจ็ดสิบ ปีอะกระบอกเนี้ย
กระบอกเนี้ยนะ
ใช่ครับพี่
มันอยู่บนโลกนี้มาหกเจ็ดสิบปีแล้ว
ใช่
แล้วมันยังยิงได้เหรอ
ผมก็ไม่รู้นะยังไม่เคยยิงเลยผมให้พี่ลอง
โอ้ขอบขอบคุณมาก
<laughs> นี่พี่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้พี่มาดูผม
อ้าวดูเหมือนเดิมฝั่งขวา
ใช่ ไอเนี่ยมันจะไม่มีพันท้ายให้เราประทับใช่ไหมพี่
ครับ
เราจะใช้แขนซ้ายเราเนี่ยแทนพันท้ายซ้ายตึงขวาดันแล้วก็เดี่ยว อย่างนี้นะเอาห่างๆจมูกนะเดี๋ยวแม่งเก่งไม่โดนนะ อย่างนี้นะตั้มท่าแรก เสร็จแล้วปุ๊บถ้าพี่ยังไม่เป็นผมให้พี่ยิงฮิปอย่างนี้ก่อน พี่ดูนะฮิปตึ้มผมยิงให้พี่ดูนัดหนึ่งฮิปอย่างนี้นะ นิ้วออกนอกโครงไกลปั๊ม ปืนเคลียร์ อันนี้เขาเรียกฮิป
อ๋อ แล้วถ้าไม่ฮิป ไม่ฮิปคือ
ยากไปพี่
ยิงสูงสูง
ใช่
ยากไป
อันนี้พี่ก็ยิงได้
อ๋อไม่ได้ไม่ยิงงั้นไม่ยิง ยิงฮิปก่อน
<laughs> อ่าโอเคอ่ะ
หา
<laughs> อ่าพี่ลองฮิปพี่ลองฮิปก่อน
โอเค
อ่า
ท่าก่อนลองท่าก่อน
โอเคนิ้วนิ้วอย่าเพิ่งเข้าองค์ไกลเอออย่างนี้ได้ พร้อมแล้วยิงเลยพี่ เออ เออเออ
มือไม่เป็นไรเลยนะเนี่ย
เก่งเก่งต้องมุมนี้
เอออีกทีนึงอีกทีนึง อ่ะมาพี่
อ้าวนี่ก็สรรหาเร็วซะด้วย
อ่ะ เหมือนเดิมเลยพี่ฮิป
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ฮิปเอาเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ก่อนหนีไป
เออ
ไป
โอ้ยปืนจะ
เออเอา
เออเอาเลย
เอาไปทำร้ายคน
กลัวที่ไหนเล่าแหมมีใครกลัวโหเอาเลยเอาเลย
ไปไหนกันเนี่ย
เออยิงเลย
ตายซะเถอะ
โอ้
เฮ้ย ได้นี่หว่า
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
ภาพไม่สวยครับ
เฮ้ย
โอ้ นิ้วโป้งจะหลุดแล้ว
ไม่ได้เหรอ
ได้แล้ว
ไอ้กูมีลูกเบาๆอยู่ลูกนึง
ไม่
เออจริงเหรอ
โอ้ยเอามาโยนได้ไง เอามาโยนเอามายิงลูกเบาๆ โอ้โหเจ็ดแค่
เป็นไงพี่
ลูกนี้เบาเบา
โอ้ตะดุกมือแทบหลุดอ่ะ
ไอ้เหี้ยไปแกล้งเขา
จริง
เมื่อกี้ลูกนี้เบาลูกนี้เบา
ได้ไหม เอางี้เดี๋ยวให้พี่เล่ยิงให้ดู
เออพี่เล่ลูกเบาไปยิงให้ดูหน่อยพี่เล่ ผมอยากเห็นพี่เล่ยิงลูกเบาๆ
ยิงเลยฮะ ไอ้ต้องให้ระดับเสียเขาเอาเสีย
โอ้ยอ๋อเจ้าของปืน
โอ้
ไปเออ
นี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
เอาเถอะหน้าเสีย
โอเค ไปเอาเอาเลยไปเลย
ไปไหนกันหมดเลย
เอาเลย โอ้ย หมดแล้ว
เฮ้ยยิงโชว์เหนือใช้ท่าโชว์เหนือ
เออเฮ้ยแล้วพี่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้น่ากลัวดิ
พี่คิว อยากยิงเลขไหม
อ๋อโอ้โห
ทำไมอ่ะพอแล้วเหรอ
เขตปืนเลยเจออันนี้ไปที
เสียเสียมานี่เลย
เป็นไงพี่
โอ้สถานเลย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเราปิด อี พี กันอย่างนี้แต่มันยังไม่จบแค่นี้
เฮ้ยไม่ยิงแล้วนะ
ผมไม่ให้พี่ยิงแล้ว
เอออ่ะ
แต่ต่อจากนี้ผมจะชวนพี่ไปกิน
เฮ้ย
เออจริง
ไปกินที่ไหนอ่ะ
ร้านติดมันสาขาบางใหญ่น้ำซุปกระดูกหมาอร่อยมากเฮ้ยอ๋อกระดูกหมูอร่อยมาก เอางี้ อี พี นี้ผมขอปิดแค่นี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่คิวสีทันยามากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการสาแนของผมแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์สองรายของผมนะครับติดมันกับแซลมอนกะลาดนะฮะนี่ติดมันสาขาบางใหญ่พี่ป๊อกกับพี่เล่ครับเดี๋ยวผมจะพาพี่คิวไปชิมน้ำซุปกระดูกหมาเอ้ยหมูที่ติดมันแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้พี่เขาจะไปควงไฟดูด้วยแล้วก็นี่ซาร่าขาดไม่ได้ ร้านปืนไพศิษฐ์กับซาร่าครับสปอนเซอร์ที่แบบน่ารักมากๆอยู่กับผมมายาวนานมาก อี พี นี้อย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับสาระแนนะครับไป
ทำไมเมื่อกี้ไม่ให้กูยิงแบบนี้
ไปกูไปยิงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห เมื่อกี้มือแทบแตกอะ โอ้โหอันนี้รู้สึกเหมือนมีอะไรรองรับเยอะมากเลย
ใช่ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
กลไกบริหารมันดีมากข้างใน
Okay, are you ready? Well, up everybody, George.
อ่ะจะตึงจึงอ่ะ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  ระหว่างรอยิงปืนนะฮะระหว่างรอยิงปืนนะครับผมโอ้โหปั๊บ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 มา ปืนมันดีจริงๆ